สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพบกับช่องมุกกี้นะคะ Today I will offer you about a this is fresh yeah. shim นะคะ this is a r i v e r shim r นะคะ of Thailand นะคะ Today a merry Christmas นะคะ for everyone นะคะ Today we have a we have party นะคะ with น้องบีมนะคะถ่ายน้องบีมหน่อยเย้ แล้วก็ uh, uh, หญิงนะคะแล้วก็ม้ามานะคะแล้วก็เฮอร์เฮอร์บรอสนะคะ and we have กิวนะคะพอนนะคะ and สควีดนะคะ and มีด and every มีด uh, น, okay. นะคะ for to make a สุกี้นะคะโอเค merry christmas for every people thank you so much everything นะคะ I buy and give uh, กอบีมนะคะวันนี้ทุเดียววันฮันเดย์ a ูเอสเทอลันนสวยเอ็เรสิฟนะวีอิติงเบบีควายเพรสเซนต์นะคะขอบคุณนะคะขบ,ะอบ Thank you. ขอบคุณค่ะ